สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามของคุณแม่จุ๋มนะครับเด้อ มื้อนี้สิเปิดจักตัวครับผม
สองโคมจ้า
ครับผมนี่เด้อครับตัวแรกครับผมแนะนำตัวนะครับผม
จ้า
แม่ชื่อว่าแม่จุ๋มเนาะ
แม่จุ๋มจ้า
อยู่บ้าน
อยู่บ้านนาล้อม อำเภอโนนสังตำบลหนองเรือ จังหวัดหนองบัวลำภูจ้า
ครับผม ควายตัวนี้ ความสูงอยู่ที่
136 37นี่แหละค่ะ
อ๋อ136 37นะครับเนาะ อยู่ในท้องนี่ผสม
ผสมเบิ่มพันล้านไว้ค่ะ
เบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อ
จ้า4 เดือนเด้อค่ะ4 เดือนกว่าไป
ผสมวันที่10เดือน4เดือน4ไล่เอาเด้อครับเด้อบ่าวโจครับ
ไอ้หนูไล่ลูกมันมาแม่
นั่นนะครับผมนี่ครับ เบิ่มพันล้านมีใบมีหลอดพร้อมนะครับเนาะ
จ้า
นี่ครับหลอดครับผมหลอดเหน็บอยู่นี่นะครับเด้อหมอเพิ่นบ่มีแม็กครับผมมันก็จำเป็นต้องได้สอดครับนี่ครับผม นี่ครับผม แม่นี่ซื้อว่าจังไดครับนี่
บ่มีซื้อ
บ่มีซื้อเนาะครับเนาะความสูง136
ให้เอา
37บ่
จ้าอย่าห่วงลูกเพิ่น
ตาแต้มแก้มจ้ำ ชัดเจนนะครับเด้อ
จ้า
ลูกนี่เป็นลูกตัวแม่ครับนี่
จ้าลูกสาวเพิ่นค่ะ
ลูกสาวเพิ่นเป็น ลูกของเพชรเจ้าเพชรลำพูเนาะ
จ้ามีใบมีหลอด
นี่ครับมีใบมีหลอดพร้อมครับผม นี่ครับ มีใบมีหลอดพร้อมด้วยครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามได้เบอร์โทรศัพท์นะครับ
087
087
866
866
4233
4233ครับผมตัวนี้เป็นลูกแม่เนาะ
จ้า จ้าลูกแม่ค่ะ
ตัวแม่ครับโอ้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเด้อขวัญดีครับผม เป็นลูกสาวเพชรลำพู มีใบมีหลอดพร้อมตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจนครับ เล็บแข้งเล็บขาดี นี่ครับผม แม่ครับผม ควายตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
เฮ้ยไม่เป็นตัวที่สามค่าทองบ่บ่
ตัวที่สามขาทองเด้อครับเด้อ
จ้า
นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขา ตัวนี้เป็นสายเลือดมาใส่ครับเนี่ย
เปิดใช้เลือดอันเพชรนั่นล่ะอันนี้ยังก่อนละในใบเห็นไหม
ครับผม อ๋อ นี่นะครับเด้อ เลี้ยงอุ้ยหุยดีดีครับผม
จ้าลูกสาวเพิ่นขาแข้ง
ได้จากเดือนแล้วครับนี่
ขาแข้งห่วยว่าแม่นได้5 เดือนแล้วบ่
ครับผมมึงด้วยครับผม สมบูรณ์ดีทุกอย่างเด้อครับเด้อ
ในใบนั่นน่ะจ้าจ้าเดี๋ยวคืนท้อง
อย่าตื่นนี่แหละบ่เป็นหยังลูกนี่เด้อครับเด้อ
เดี๋ยว
สัตว์มีคว
ลูกเพิ่นหนีจากแม่ดีดี
รตกสวงขวาเด้อครับเด้อถึงขวาครับผมอันนี้ฟังซ้ายครับผมเกี่ยวขึ้นไปพุ่นครับ คอใหญ่คอตันดี แม่ลูกผมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้ 165,000จ้ะ
165,000นะครับเด้อ
จ้า
ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้นะครับควรตกส่วงขวา
จ้า
เกี่ยวขึ้นมาพี่ครับผม แม่นี่ ได้ลูกมาแล้วประมาณ3ตัวนะครับเด้อ FC ครับผมท่านใด สนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ ครับผมเอิกบักเผาไงขออ่องถุงน่องขาว
ตาแต้มไม่ดี
165,000
จ้า
เนาะครับเนาะนี่เด้อครับแม่ลูกคมนี่165,000ครับผม
จ้าเราต้องไหนนิดหน่อย
นี่ครับผมต่อรองได้เนาะครับเนาะ
จ้า
ลูกสาวเพชรลำพู โอ้ยเลี้ยงหุยหุยครับผม นี่นะครับผม ผู้ใดสนใจหรือสิมาชมตัวกิ่งก็ได้เนาะ
จ้า
อยู่บ้านนาล้อม กิ่งกลางสอบถามมาได้ครับผม มื้อนี้เปิดจากโตครับ
สองคมอ่ะ
เปิด2โคม ตัวนี้โคมแรกเด้อครับเด้อ
จ้า
นี่ครับผมมาชมตัวกิ่งได้ครับผม นี่ครับท่ายืนครับผม ย่างสวย โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมโคมต่อไปครับผม
จ้า
ราคานี่ก็ต่อรองได้เด้อครับเด้อ ครับนี่เด้อครับโคมที่2ครับผม ตัวนี้แม่นี่มีซื้อบ่ครับนี่
แม่พูดเนี่ย
แม่คูณครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อแม่ลูกเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเบิกบักเผาไง ขออ่องถุงน่องขาวครับอ่องผูกโบเด้อครับเด้อควายตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
139ค่ะ
139เนาะครับเนาะ แม่ลูกเด้อครับเด้อนี่ครับลูกซ้ายของเขา ตัวน้อยๆนะครับเป็นลูกเป็นล้านดาวเหนือบ่ครับนี่
แม่นค่ะเป็นร้านดาวเหนือ
เป็นล้านดาวเหนือนะครับเบื้องหลังนะครับโอ้ยบุ้งด้วยล่ะ บ้านท้ายครับ FC ครับผม
ได้เดือน
ท่านใด
10 มื้อแล้วน่ะ
เดียนกับ10 มือครับผม นี่ครับผมแม่ลูกคมนี่ครับผม
เดี๋ยวลงถ่ายกันเลย
แม่ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ช่องว่างค่ะเดี๋ยว
แม่ท้องว่างครับผม ตื่นแน่น้อยหนึง
ค่ะ ลงถ่ายลูก ไม่ต้องมองลูก
เล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อ
เดี๋ยว
เล็บแข้งเล็บขาดีครับผมนี่ครับลูกไซ ตัวนี้น้อยนะครับผม
จ้า
ไว้สูง139ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้เด้อครับเด้อ แม่ลูกคมนี่ ได้เดือนกับอีก10 มือไว้ที
จ้า
นี่ครับผมเบื้องหลังดูครับ ตัวนี้น้อยนี่ไหมเบื้องหลังดิ ได้เดือนกับอีก10 มือเบื้องบันท้าย หลานดาวเนื้ออันนี้แม่เด้อครับเด้อท้ายเปิดดี ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามได้ครับผม คมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
130,000จ้า
130,000เนาะครับเนาะ
จ้า
แม่ลูกเด้อครับเด้อเป็นลูกตัวผู้นี่ครับผมหลานดาวเหนือ เลี้ยงอุ้ยหุ้ยครับผม ผู้ใดสนใจเรื่องจังใดก็มาชมตัวจริงได้ แม่ได้ลูกตัวที่ไหนแล้วครับเนี่ย
ตัวคันแม่นภาพก็สิ ตัวที่สามค่าทองนะ
ตอนนี้ได้ลูก2ตัวนะครับเนาะยกคอขึ้นหน่อยนะครับ
งานค่ะ
นี่ครับผม พออ่องถุงน่องขาวครับผมอ่องผูกโบนะครับเด้อ
จ้า
ผู้ใดสนใจก็ยิ่งไรก็กิ่งกลางสอบถามได้ หลานชายดาวเหนือขวัญดี นี่ครับผม
ขาแข้งดีเล็บดีเล็บหนังหน่อย
แข้งขาดี ไข่สวยไข่สวยเบื้องหลังดูครับ พูดไหม นี่แหละครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับผม
087
087
866
866
4233จ้ะ
4233นะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามแม่จุ๋มได้ครับผม มื้อนี้ก็เปิดสองคมเท่านี้เห็นบ่ครับนี่
จ้าจ้า
นี่แหละครับผม130,000ถ้วนบ่
แม่น
130,000ถ้วน ลูกซ้ายเด้อครับเด้อแม่ลูกลูกผู้ครับผม ตอนนี้แม่ขึ้นไปครับเนี่ย
บ่ค่ะบ่ทันได้ขึ้นอยู่
บ่ตอนนี้ขึ้นเพราะว่าลูกเพิ่งได้เดือนเดียวนึง
แม่น
สอนแต่ลูกนี่ครับผมเบื้องหลัง ท่านใดก็มาชมตัวจริงได้ เอาโอเคครับผมครับท่านเท่านี้เนาะ
จ้า
ครับผมสวัสดีครับผม
ดีค่ะ
กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่ด้วยครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ